เปิดฝาออกมาถึงกับโอ้พระเจ้า พระเจ้าช่วยใส่มาได้ยังไง ที่ว่าใส่มาได้ยังไงคือกาวนะเพื่อนๆเนี่ยกาวที่มาติดเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย มันเป็นกาวแบบเป็นกาวยางนะเพื่อนๆนะกาวยางแบบนี้นะเนี่ย นี่ แล้วก็ใช้ความร้อนเนี่ยแบบนี้ก็บีบใส่เนี่ยคือตั้งไว้ตั้งอะไรแล้ว บีบบีบกาวนี้ใส่มันไม่นั่นนะเพื่อนๆนะเสียของเสียดายไว้อย่าไปทำนะครับ อย่าไปทำ ทำไปก็ไม่ทนเดี๋ยวก็ร่อนนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยไม่สนิทไม่ประสานเลยนะเนี่ยขนาดเรากาว เอ บี ใส่ อย่างเก่งเลยมันยังหลุดยังร่อนอยู่นะไม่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 เอาเพราะว่าเสียของ มัน ถึงมันจะไม่ไหม้มันก็ร่อนออกนะเพื่อนๆนะร่อนออกจาก นี่กาวกับวัสดุเนี่ยมันไม่ประสานกันนะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย แล้วเขาก็มาใส่อย่างนี้เนี่ย เออเสียบปลั๊กเอาความร้อนแล้วก็บีบอย่างเงี้ย ให้ใช้กาว เอ บี นะเพื่อนๆนะกาว เอ บี กาวผสมเนี่ยยี่ห้ออะไรก็ตามนี่ ยี่ห้ออะไรก็ตามใส่เข้าไป แล้วก็ผสมใส่ A เท่าไหร่แล้วก็ใส่ B เท่านั้นก็ผสมกะกะเอา นะ ถ้าแบบนี้ ไม่ทนเคยเจอมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันสภาพแบบไหนนี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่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  นี่มันไม่ทนเนี่ยเห็นไหมเพื่อนนี่ นี่เห็นไหม นี่ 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 มันจะหลุดง่ายนะเพื่อนๆนะมันจะหลุดง่ายแล้วกาวตัวนี้มันมีน้ำหนักด้วยนะ เพราะว่าใส่น้อยมันก็ไม่ได้กาวตัวนี้ต้องใส่มากมันถึงจะ พอกขึ้นมาทำให้มันติดสูงๆขึ้นมามันถึงจะเอาเอาอยู่ในช่วงแรกนะถ้าไปโดนใช้ไปสักหน่อยโดนความร้อน ไอ้ตัวนี้โดนความร้อนไม่ต้องอุณหภูมิไม่ต้องมากหรอกจะเปื่อยจะ หลุดจะร่อนออกมาเลยนะเพื่อนๆเพราะว่ามันร้อนขึ้นมานะเปิดไปสักพักอะนั่นแหละก็คือ มาแนะนำเพื่อนๆให้ใช้กาว เอ บี นะครับมันเสียดายของเสียดายไว้นะครับมันไม่ได้ทนหรอกใส่เข้าไปเดี๋ยวก็พัง จะดึงขึ้นมาให้ดูนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมนั่น ไว้ยังไม่ได้ไหม้นะเพื่อนๆมาดูนั่นเห็นไหม ไว้ยังไม่ได้ไหม้เลยมันร่อนหลุดออกมาก่อนเนี่ย นั่นแหละก็คือกาวมันไม่ได้เรื่อง นะเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็บางส่วนก็มีกาวเนี่ยไหลลงไปด้วยเนี่ยเห็นไหม กาวมันจะไหลจากข้างบนลงมาก็แสดงว่า ไม่ได้มืออาชีพไม่ต้องเอามืออาชีพมากนะเพื่อนๆนะก็พอทำเป็นรู้เรื่องว่าเราจะทำยังไงไม่ให้กาวมันไหลลงไปขั้นตอน การซ่อมลำโพงทำยังไงก็มีคลิปให้เพื่อนๆไว้ดูอยู่นะทำไว้หลายคลิปอยู่ นี่นะเพื่อนๆนะ เห็นไหมเสียดายไว้ถ้าจะติดจริงๆนี่ก็ต้องใช้ กาว เอ บี นะเพื่อนๆนะ มีคลิปทำไว้ให้ดูอยู่เข้าไปดูได้เลยนะครับคลิปวิธี ซ่อมลำโพง